รากเทียมต้องทำยังไง เจ็บไหม น่ากลัวหรือเปล่า วันนี้เรามาดูกันค่ะ รากเทียมคือฟันเทียมติดแน่นที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะฝังตัวรากเทียมนะคะ ที่เป็นหน้าตาคล้ายๆน็อตแบบนี้นะ ลงไปในกระดูกของเราค่ะ เพื่อที่จะใช้แทนรากฟันที่เราถอนออกไปนั่นเอง ขั้นตอนการทำรากเทียมมาตรฐานโดยทั่วไปนะคะ ก็จะเริ่มต้นโดยการที่เราจะใส่ยาชาไปบริเวณที่เราจะทำก่อน หลังจากนั้นเราก็จะกรีดเปิดเหงือกจนเจอกระดูกค่ะ พอเจอกระดูกแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือค่อยๆ ขยายกระดูกให้ตัวบริเวณกระดูกนั้นมีขนาดใกล้เคียงกับตัวรากเทียมที่เราจะใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะทำการฝังรากเทียมเข้าไป แล้วก็เย็บแผลปิด แล้วก็จะนัดกลับมาเพื่อตัดไหมเจ็ดวันค่ะ และหลังจากนี้ก็จะรอให้ตัวรากเทียมยึดติดกับกระดูกได้ดีนะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือน พอครบ สาม เดือนแล้วก็จะนัดกลับมาเพื่อใส่ตัวฟันด้านบนรากเทียมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำรากเทียมแบบมาตรฐานทั่วไปนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีแตกต่างกันได้ในบางซี่นะ ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บตอนใส่ยาชานะคะ แต่เท่าที่ถามคนไข้มา คนไข้บอกว่าเจ็บน้อยกว่าถอนฟันอีกค่ะ ถ้าไม่ได้มีการปลูกกระดูกร่วมด้วยก็คือแทบจะไม่เจ็บเลยนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องความน่ากลัวก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้อยกว่าถอนฟันสำหรับคนที่สนใจการทำรากเทียมที่คลินิกหมอ คลินิกหมอก็มีนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์ทันตแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ทันตแพทย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นคนทำให้ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คลินิกหมอก็จะมีบริการการทำเอ็กซเรย์สามมิติหรือ ซี ที สแกนให้เลยที่คลินิก การเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนจะปลอดภัยกับคนไข้มากกว่า เพราะจะสามารถเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทได้ชัดเจน ทำให้ตอนวางแผนการรักษาหมอที่ทำการรักษาสามารถดูได้อย่างละเอียดว่าจะปักลงไปตรงไหน ให้ปลอดภัย และก็แข็งแรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในแต่ละเคส ซึ่งการทำ ซี ที สแกนก่อนที่จะทำการรักษารากเทียมเป็น gold standard ของต่างประเทศไปแล้วนะคะ ใครจะไปปักรากเทียมที่ไหนหมอก็แนะนำให้มีการเอ็กซเรย์ ซี ที สแกน เอ็กซเรย์สามมิติ ก่อนที่เราจะปักรากเทียมก็จะอุ่นใจกว่าค่ะ ถ้าใครสนใจทำที่คลินิกหมอก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อทำนัดได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยไขข้อสงสัยสำหรับการทำรากเทียมให้ใครหลาย ๆ คนได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย